ใจดีใะพี่น้องไม่เลยแดะน้อยนะครับเคือว่าผมมันเหนียวแรงตายสาเอมันก็บบัวผักเปพี่น้องการสร้างเป็นเหตุแห่งระเบียบเรื่องเราซาผมแล้วแล้วก็ไปหาซื้อเค้กให้น้องเมฆพี่น้องเพราะว่ามืัอนี้หันวันเกิดเพทุนนะพี่น้องเลยสิบพาสิบไปรอคนเค้ก อนันนักับเสือผ่าเล็กน้อย,อยกัสิครับผมีิผมเสริมสวยแล้วกูละกับสิออกไปใี้น้อยกับซ่าผมเรียบร้อยแล้วได้พี่น้องได้บาทนี่เฮาก็สิไปเบิ่งเค้กให้หาลานก่อนไปเบิ่งองนอันสุด้อมสุดสุดอันนานคองขวอนวันเกิดของน้องเมฆก่นอน,อนอพี่น้องพี่น้องเอ้ยแม่น้อยกายมากกับพอดีพ่อ เห็นเสาดอนเพิ่นขายอันมะกรวยปิ้งพี่น้องเอ้ยมีจักวีนี่เ็อะไรมกล้วยทรงทำวีแต่เศร้าขายดีอยู่บ่อดอนยังเงียบมิดได้ห้างห้างก็มาขายได้สามมือขายได้สามมือนะกำไรอยู่บ่อเห็นกำไรอยู่บ่อกำไรบ่อกระไยอยู่ได้บุลาดทานพอได้กินเนาะพอได้กินทานสอบตัวไรทหาเชาซื้อทานสิมหาซื้อทุกพนกาออกมาขายมาก กล้วยปีกอย่างเดียวนี่บ่ขายนี่โดยลองเออเอาอันั่นไปมามันมันนำมาน้ำนั่นเนาะเอามันมาน้ำหันมาย่างน้ำเนาะกระดอนเพิ่นเอามากล้วยมาปีกอยู่หน้าทางเด้อพี่น้องเด้ออยู่แถวอยู่ในเมืองนี่แหละนี่แหละแม่น้อยขี่รถเข้ามาซื้ออันนั้นเค้กให้ร้านเมฆเลย มาพ่อเห็นสาวดอนนัง่งขายปิ้งกล้วยก็เลยแวะเพลินพี่น้องแวะอันนั้นอุดหนุนเพลินก่อนอันขายอะไรก็ดอนอกอันหาพันอกหมาหาเอาไหนเอาเช่าพันใจหลายๆอุดหนุนจ่อยเช่าพันอกอันหาพันเบิ้งซิมดูมาดูไดกระดีบเอ,อาตัวหอนก็ได้ตัวนั่นก็ได้เออนั่นแเลยเบิง้บง ฟุกอันห่าพันเนาะอันห่าพันนี่ก็อันสิบบาทเนาะฟุกอันนี่สิบบาทน้องเหรอเศษขู่มือป้อมันมันนี่ฮะเศษขู่มืออย่างนี้เหมือนบอกคนสุดท้ายคู่มืออย่าพี่น้องเนี่มันมีอาชีพแล้วประเด็นเป็นแบ่ข้าปิ้งกล้วยปิ้งมันน้ะมันมาปิ้งน้ำเมื่อหน้าน้ะมันมาปิ้งน้ำเด้อดอนเขาอยากทอดกล้วยแขกนะมันหมูมิซึนน่าอร่อยจี๋นเออ ทอดคล้ายกันเด้ออันหายเอาเป็นถุงเป็นถุงเนาะทอดด่าหน้าทอดอันยังใส่เนยนะแซ่บกวา่าทอดเลยน,นะออทอดแบบนี้ฮะเออทอดเนี่ยนาอะไรไไอ,อ,อ,อัน,นอันนี้กามเอนมาเจี่ยวเพิ่์นเด้อพี่นอ้องเลอสาตู่ขายดีบ่ตจูเฮ้ยเป็นยังนนไงใครเป็นยังไงใครลูกขายยังไดงไครลูกหน่วยห,หาพันเลยบ่เอาสาวพัน ซื้อซอยคนละ๕๐๐๐อืมอมคนน้นซอยพี่น้องครับเออสาวดอนกับสาวตูนแถวเดียวเพิ่นห้องกันมาค้ามาขายนี่เนาะอันนี้มันมันกับป <Okay. S 1> เป็นแถวอยู่ในเมืองพี่น้องเลยเนี่ยเราเขามาขายเครื่องไป่าคนเข้ามาถ่าหลดถ่าล่างกจ็จะขายเครื่องไหลนอแถวนี่ยนอกดอนเนาะแักเครื่องอะได้ทักไปแท็กแทกเครื่องเลย นี่เรานะดอนนะคะของมือรถอาแนมมาเสริมใส่น้ำมันมันใครอยากอันนันใครอยากอุดหนุนสาวดอนกับเซตมาได้เด้อพี่น้องเด้อสิเอามาให้ดอกเพราะว่าร้านเราขายคองมืออยู่แล้วเนาะขายขอมือขายาวเช้าพันไข่น่ะเร่องก็ข้าวเช้าพันอุดหนุนอุดหนุนคนละเช้ยบันดงเบอร์ เฮาเก้่าอะยังขึ้นก่มีทงยางเนาะมีทานเนาะทืนแล้วเนาะมากล้วยพี่น้องเอเออเห็ดสมแบบแห้งมีบ้างยงไงอะอันนาพักบุมมี่บอสซอูอะมาครั้งนี้ไะ ซื้อเดาจะเอาเอาเงินให้เพิ่นก็ได้พี่น้องเด้อบัดนี้ค่ะเอาเงินให้ซื้อไข่ซอยเสี่ยวเพิ่นก็เช้าพันแล้วก็ซื้อซอยเอาซอยเาวดอกกับัตอันน่ะเช้าพันเอาเช้าดอ้ยใจเด้อพอได้นางจะต้องขับมาเนาะทางนี้เนาะมาบ้านนี้เฮาก็สิได้ปลากันปล่อยเลือกเบิ่งเค้กเนาะพี่น้องเนาะอันเบิ่งเค้กก็ห่านใกล้ๆเละพี่น้องเอ้ย แล้วไปใกล้ไรฮั Twelve, ่นเค้กก็อยู่ในหั่นบุรนร์เดี๋ยวทำกัสีพากันไปเบิ่งเค้กเลยเนาะจ้าแหมละหอแล้วเป็นใจหลดมือแรงบุรละผูกแขนกับพี่น้องเลยนั่นงมาเบิ่งเสื้อผ้าเด็กน้อยเด็กพี่น้องเนี่ยเสื้อผ้าเด็กน้อยผู้ชายเห็นไหมเออเบิ่งนเนี่ยในในสุดหนงเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะปรสุิได้งามน้องเมฆก็บจีเท่านี่มันมันหน่อยพี่น้องนี่ โอ้ยตแยะแพงอะไรนี่ค่ะนาอะไนี่น้องเมฆนุ่งได้เลยอะแบบนี้มันช่วงยามหนาวแล้วสิเอาแขนยาวอย่างนีให้นี่เลยมันชิบอย่ายาวพอดบ่อนอี่น่องนในละสุดหล่อในละนี่เรียกเมั่ก่อนเด้ยจ้านี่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 นนน มาซีก่อนเดพี่น้องอันนี้ก็ขาดได้นี่อุ่นดีได้นไหมสุดผู้ชายกับบุคคลมีลายได้ยังไงน,นนะมาไม่น้อยสิเอาสุดใจให้พีนน่นงเห็นแต่สุดนีนแหไะพี่น้องเอ้ยนี่หลย อุ่นแน่มีคอคอมนี่แหละอือคือใส่ได้เนี่ยโอเคมีแต่สีนี่มาในกันนี่นี่แหละเบิงโลเน่เอาีนไหนน้อพี่น้องอืมสื้อสุดนั่นเองเ้อบ้านนี่แม่น้อยก็ได้มาฮอนเทือนเลยจ้ะพี่น้อง เบิ่งสุดก่อนเบิ่งสุดก่อนเดี๋ยวเอาไปให้ด้ล่ะเด้อระบ่ให้เราใสอันเข่าอันผู้แคนเลยเข้าใจบอมันมีแด่สุดนะนี่บลอยสุดเนาะให้เราอันใส่เขาผู้แคนเลยเออ แลกไอ้เค้กเค้กเค้กเราโบต้องแก้ก็ได้เค้กนั่นซื้อสองอย่างเรียบร้อยพี่น้องเลยบ่อยแก้บ่บ่ต้องแก้บ่มีหมังเบิึงคอยคอยคอยเดี๋ยวให้เจ้าอันนั้นอันเบิึงได้ทีคลิปของน้องน้องนัดทีเคเอสเชีไปส่งให้ให้น้องเมฆไปไปก่อนเลยครับไปส่งไปก่อนเพื่อวันละ พญังเดี๋ยวเขาเชียร์พญังพาขอนพาเขียนแล้วก็ตั้งเลยเดะลูกได้คนซื้อไข่ลูกก็มากรุ้ยมาๆมากเอยเขามากินมาน้องนัดก็เลยขโมย,ยนมาแม่น้อยก็เลยซื้ออันมา,ม,าม,ามาก็มาขอนมะกรุ้ยปิ้งซอยเสาดอนแล้วกับไข่อนาซอยหมูแล้วสิมาพากันมากินเข่าพี่โนโอ้องเลยเอาไปเอาใส่นะเออพับพับ,พบทุกมาลงลงอื มันอมน้าน so ี้ฮะเอาใส่จานนะลูกใส่จานซะลูกชิดชิดใส่จานใส่บวชสุดของน้องเมฆไปตาหักเนาะอันเดียวอีลาเอาไปส่งลูกเด้อมาแล้วเดี๋ยวให้เขานั่นไปกับแม่เลยแม่สิเป็นมือกล้องให้ลาดอกให้ลาเอาไปให้องเมฆก่อนนะก่อนเลยให้เราอันใส่สุดนี่เขาพักวันเลยเนาะน้องทองก็ฮะก็เลยคงเฮียนมา เป็นเข่าแต่คาบเศร้าคา,าบแรงเลยกันมาเลยแม,นม่นบัวทองพ่อจะมาเลี้ยงเข่าที่พอดีเขากินเข่ากับไค่นี่เลยนี่เขากันอานกินมะม่วงมะม่วงใบเศรดอนพ่อไปขายอยู่ในอัอนแถวจุ่มเจี่ยมหาจุกแล้วแซ่บบ่กแล้วแซ่บอยู่เนาะลาฟิงกันซืนนซ้อซอยเล้าพี่น้องเลยเศรดอนนั่นซื้อซอยเล้าเศร้าพันนั่นเลยแล้วก็ไห้บัาาา้งอะไรกินอะไรเจอมซ้ำสีหมากกุ้ยกัน ซิมเบืองสามสีหมากไปว่า,าวป้า,าต้องไฮไลท์ดอกชาดอนเลยวะก็ไฮไ,ไลท์แท้ไลท์วะได้ใครล,ลูกน้ำอะไรจังเออขาเข่าเข้ามาโบแมนแข็งแล้วบ่อน่าถือลมเนาะค่อยลืมเอาเข่าเข่าไดเมื่อนี่วันซุปอันเด็กๆเลยเลิกองเรียนมานอ้องทองอันเพิ่นบ่มักใส่ข้าวเง่าผีน้องเลยอันชนวอ้อมสีแดงฮันได้เก็บหมกักหนาออกเด้อ ใส่บอเล้วเลยใส่มันย้มเขายามหนาวนาะเขาต้องใส่ข่ายาวยามหนาวนะบุทรยใส่ข้าสั้นมันหนาวเออนี่สุดนี่หันมักแล้วเนาะสุดนี่เนาะมักขนาดบ่งา,ามได้แหละนังองใส่สีนี่ค่ะอนาคนใส่สีเ,เขียวหันมันสีมืดก็ไปทองเลยใส่สีขาวกับเขียวมันสีอาดแน่งามแซ่บเอา้า ลาไปก่อนจ้าคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ที่เข้ามารับส้มซองแม่น้อยแฟมิลี่แม่น้อยกับบอด้มี่ยังไลายได้จากพี่น้องเด้อไปซื้อเค้กแล้วกับพ่อสาวดอนพ่อสาวดอนแล้วก็ซื้อของสอยเล้วแล้วก็ซื้อเสือ้อผ้าให้น้องเมฆแล้